สวัสดีครับ ผม KiCHiBEN นะฮะ ก็วันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครอย่าง Shadow ในร่างผู้หญิง ค่าวางนะครับอยู่ที่ 690 ถ้าน่าจะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันนะฮะ เหนือแสงอีกแล้ว ฟันติดไฟด้วย เอาไป อัพไปอยู่ที่ขั้นที่ 4 จะไปขั้น 5 เปลี่ยนท่า Power Flame นะฮะ จากการท้ายคือการเผา ใช่ไหม ใช่เผาสีม่วง แต่ว่าติดเลือดไหลนะ ไม่ได้ติด burn ต่อไปเป็นอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน สมาสไป เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับน้ำอ่ะ ออกมาจากพื้นอ่ะ ประมาณนั้น เลือดสัก 100 ล้านไป ก็ตายง่ายอยู่ดีจากทรงละ นี่ครับ เป็นการเสกน้ำสีดำออกมา ต่อไปขั้น 150,000เป็นขั้น Atomic skill กดนะฮะ ส่วนท่าทางก็ไม่เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวจะมาลองกด skill กดกัน เดี๋ยวผมจะ buff ไปเลยแล้วกัน มา buff ไปเลย buff สิครับ มา damage อยู่ที่ 345 ล้าน โอเค เท่าไหร่ไม่รู้กดไปเลยปุ๊บ อะไรอะ I am Atomic ปาด ไม่หาย มันเบามากเลยเหรอเนี่ย มันเบาเหรอ โอ้แล้วก็เอ็มเองเบาอยู่นะ ถ้าถึงเบาขนาดนี้เนี่ย หรือว่าเป็นการ buff ตัวเองเมื่อกี้ ลมเข้าใหม่ หรือว่าเป็นการ buff ตัวเองให้ตัวเองตีแรงขึ้นก็ไม่ใช่นะครับเป็น skill กด โอเคไม่กี่ท่าน Atomic นะฮะ มาได้กี่ตัว ตัวนี้มาได้ตัวเดียวในเกมนะฮะ โอเค ขั้นต่อไปเลยเป็น Flaming Spike เกี่ยวกับน้ำที่ติดไฟ อ๋อ ปล่อยน้ำแล้วก็ปล่อยไฟให้มันซ้ำๆอ่ะ แวมไพร์อะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ไปเอาไป เป็นการยิงลำแสงพิฆาตดวงตา แล้วก็ เลือดกระฉูดกระชาดปาดหมดเลย โอเค เอาไปโอ้2 ล้าน Atomic Orange เอาไป ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ อันนี้น่าจะตายห่า ไปละ spawn ไปก่อน เอาเลือดสักแบบเยอะๆไปเลย สักแบบเป็นบีไปเลย ไม่สิ ผมว่าเราเอาเยอะกว่านี้นะฮะ เอาสัก 10 B อ่ะ 13B ก็ได้ไปเฮ้ย 12 ก็พอ เพราะว่า ผมจะ buff แล้วก็กด skill คือถ้าได้รู้มาเนี่ย skill กดของตัวนี้เนี่ย ขั้นสุดท้ายนะ มันจะอยู่ที่6 billion ก็จะมาดูกันว่ามันจะ6 billion จริงไหม ถ้า buff อีกเนี่ย มันเป็นการคูณ2ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น 12 หรือเปล่าไม่รู้ ก็โอเค buff ไปแล้วก็ไปทำการ summon มาก่อน โอเค กี่ตัววะเนี่ย ตัวเดียวนะฮะ มา buff พร้อม skill กด Atomic Orange อะไรอะ มีโดมขนาดเล็ก ครอบตัว ไอ้ห่านี่ไม่ตายด้วย แสดงว่า skill อยู่ที่ 6B นะครับ แต่ buff หรือไม่ buff ก็อยู่ที่ 6B ไหม ใช่อยู่ที่ 6B Shadow จะ buff หรือไม่ buff ไม่เกี่ยวที่ skill กด อยู่ที่ 6B เหมือนเดิมแล้วลงมาทำไมวะเนี่ย มากันที่ขั้นต้นเกมมาท้ายเกมกันดีกว่า ขั้นท้ายเกมมา นี่แหละขั้นท้ายเกม damage ที่ 18M ตี 5 วิระยะ 32 โคตรตึง up ประมาณ 5,300,000 7บวก7เป็น 14ครับ5,400,000นะฮะ โอเค เอาขายทิ้งไป ขายทิ้งไป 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 ต่อไปขั้นต้นเกม หรือว่าขั้น late ดีกว่าว่าพูดขั้น late ดีกว่า มันใช้เงินต้อง400,000อะ story ว่า15คง ก็หาทันนั่นแหละ damage ที่6,570,000ที่5วิระยะ108เพราะกดสุดตึงนะฮะ โอเคนะครับ แต่คลิปนี้มีเท่านี้นะฮะ ตัวละครนี้หาได้จากโหมด Gauntlet นะฮะ เป็นตัวละคร7ดาวนะครับ ใช้ในการแลกอยู่ที่ 135 G นะฮะ ตีประมาณ 40,500 วินาทีนะฮะ โหมดนี้ค่อนข้างลงง่ายมากๆนะฮะ ใช้แค่5ดาว6ดาวก็ลงผ่านแล้ว จริงๆ ง่ายมาก แต่มันต้องใช้เวลานะฮะ โหมดเนี้ย แล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือตัวนี้เนี่ย เหมือนกับเทพเงาทุกๆอย่าง ยกเว้นไม่มี blessing นะฮะ คือ blessing เทพเงาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อย่างนี้เลย เอามาให้เราสวมใส่เฉยๆส่วนตัวคิดว่า เทพเงาราคาน่าจะตก แต่ตกไม่มากหรอก คงจะอยู่ที่หลักร้อยเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะ blessing มันสวย แต่ถ้า แอดมินไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไร ผู้สร้างเกมอ่ะ เขาเอา blessing มาใส่ให้ตัวละครหญิงนะ ผมบอกเลย เทพเงาอ่ะ ซื้อไปทำไม อาจจะแจกเป็นแบบตัว limited ก็ได้ แต่เรื่องใช้งานเนี่ย บอกเลยว่าตัวเนี้ยเหมือนเทพเงาทุกอย่างนะ ถ้าเน้นใช้งานก็ไม่ต้องไปหาซื้อหรอก แต่ถ้าเน้นเท่ๆโก้ๆด้วย blessing แบบโคตรเท่หรือว่า blessing เท่มาก ก็ซื้อเลยฮะ แนะนำ เท่ดี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะ